Eu quero tchu, eu quero tchá, eu quero tchu, tchá, tchá, tchu, tchá, tchá, tchu. Eu quero tchu, eu quero tchá, eu quero tchu, tchá, tchá, tchu, tchá, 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 tchu, tchá. É isso aí, galera. Esse é o novo hit do João Lucas e Marcelo. Tchu, tchá, tchá. Cheguei na balada doidinho pra biritar. A galera tá no clima, todo mundo quer dançar. O Neymar me chamou, disse faz o tchu-tchá-tchá. Perguntei o que é isso, ele disse vou te ensinar. É uma dança sensual em
ต้องต้องขอสัมภาษณ์ไว้ก่อนเดี๋ยว จะไปแล้วนะผมอะเดี๋ยวต้องต่อไปเป็นหน้าที่ของช่างจวบแล้ว
<laughs> เอาพี่จอมาได้เห็นเลยนะ
<laughs> เปลี่ยนแล้วของผมเป็นทับหน้า
ครับ เอาด้านในเลยไหมหรือด้านนอกดี
ด้านในเลยครับคุณเสือเดินไปเลยครับ ของเราแบบว่าไม่มีสคริปต์ครับ
โอ้โหสัมภาษณ์สดเลย
แบบเรียวๆเหมาะกับคุณเสือครับเหมาะกับสนามนี้ครับก็เดี๋ยวเนื่องจากว่าพรุ่งนี้เราต้องไปลุยงานกันต่อนะครับ คุณเสือ เป็นยังไงบ้างครับ นี่ครับสนามเดี๋ยววันนี้พาชมสนามของคุณเสือก่อนนะครับ ด้านหลังก็เป็นคลับเฮาส์งบประมาณสี่แสนแต่จ่ายจริงไปประมาณ
เกือบล้านครับจ่ายจริงไป
<laughs> ล้านกว่าบาท
โอ้ตีเป็นเสร็จได้ล้านกว่าบาทกว่าจะเสร็จทุกอย่างนี้ครับ
อ่า ครับคุณเสือ เป็นไงครับ
เออ
สนามวันนี้พรุ่งนี้ใช้งานได้แล้วคุณเสือ
ก็เท่าที่สัมผัสดูนะครับ คือเราก็ไปเดินมาเยอะสนามแล้วครับ แต่เราจะไม่เอ่ยถึง
ครับ
เราก็สัมผัสดูก็คือ
เป็นไง
เนื้อนุ่มพื้นพื้นนุ่ม
<laughs> ครับ
การเตะนี่สำหรับนักเตะก็คือโอเค มีนักกีฬามาหลายคนละ
ครับ
เขาก็มาสัมผัสดู เขาก็บอกว่าโอ้พื้นโอเคเขารออดใจเตะไม่ไหวแล้ว ตอนนี้คืออีกวันเดียวครับ
วันเดียว
วันนี้ก็พรุ่งนี้ก็จะเป็นของผู้หญิง ยี่สิบ ทีมนะครับ เราเปิดให้ฟรีนะครับของพวกนี้ แล้วก็มีก็จะเป็นวันต่อไปก็จะเป็นของผู้ชายนะครับ เราก็เปิดให้ฟรีเหมือนกัน เราจะมีการฟรีสองวันนะครับ
ผู้ชายวันที่แปด
ใช่ครับผู้ชายเป็นวันที่แปดเมษายนนะครับ อ่า จะเป็น
แล้วตรงนี้นี่ถมที่นี่สนามที่สองอยู่ตรงไหนครับ
อ่า ก็จะเป็นมุมนี้นะครับ ของสนามที่สองเรา แล้วก็จะเป็นของสนามที่สามโครงการต่อไป
อ่าครับผม
เพราะว่าเราเตรียมพื้นที่ไว้แล้ว
นี่ครับ อันนี้นี่ต้องบอกว่าพาพาดูพื้นที่ก่อนนะครับ
นี่ครับ
อันนี้
ครับ
นี่คูบูต้าวังสามหมอใช่ไหมครับ
ครับ ตรงข้ามโคโบต้าวังสามหมอเลยครับ
ครับ แล้วก็ตรงนี้ที่ถมที่ไว้นะครับ เตรียมสำหรับสนามสองสนามสามนะครับ
อืม
สนามสามแล้วไม่ตัดสินใจแต่สนามสองนี่เตรียมตัวรอดูได้เลย
ลงหินไว้เรียบร้อยแล้วครับ ทำเราวางโปรแกรมไว้แผนไว้หลายอย่างนะครับ ก็คือ
ก่อนอื่นก็อ๋อ
เอามีโทรมาพอดี
ได้ครับคุณเสือ ตรงนี้ธุรธุรกิจเยอะมากนะครับคุณเสือ นี่ครับ
ครับ
ตอนนี้จริงๆงานเราได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคุณเสือ
ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับเหลือ
นะครับเพราะว่าตาข่ายบนเนี่ยมีตาข่ายบนนะครับ แต่พรุ่งนี้ใครมาเตะจะเป็น
<laughs> เปิดโล่ง
จะเป็น
เปิดประทุนจะเป็นเปิดประทุนก่อนนะครับ
อ่าจะเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวที่มาเตะสนามวังสามหมอแบบไม่มีตาข่ายบน
ครับ แล้ว
เป็นเปิดประทุนให้เตะ
เป็นสำหรับ วี ไอ พี นะครับ สองวันนะครับมีมีแค่
สองวัน
มีแค่นั้นนะครับ ที่จะได้สัมผัส
แล้วก็ตาข่ายกันหมาผมยังไม่ได้ใส่นะคุณเสือ
บรรยากาศนะครับ ครับผม
นี่
ก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ สนามของเราก็คืออยากให้นักเตะเราได้ลง มาชมสนาม
ออกมาเหมือนที่คิดไว้ไหมคุณเสือเมื่อเราคุยกันครั้งแรกก็ประมาณธันวาเนาะ
ครับ ใช่ครับ ก็คือไม่ผิดจากที่พูดเลยครับ ก็คือแบบไหนได้แบบนั้น ได้เยอะกว่านั้นก็มี
แล้วไอ้แล้วไอ้
ครับ
เหมือนที่คุณเสือคิดไหมแบบสิ่งที่คิดว่าก่อนที่จะเข้ามาสร้างตอนนี้เราคุยกันเดือนธันวาใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็เซ็นสัญญากันวันที่สิบแปดธันวาเลยเนาะ
ใช่ครับ คือคุยกันเดือนธันวาแล้วก็มาเซ็นสัญญาเลย เพราะว่าเราไป เราก็ศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับสนามต่างๆ ก็ ก็มาเจอบริษัทที่ถูกใจก็เลยเลือกเลย ก็คือไม่ได้คิดนานเท่าไหร่ ดูแล้วเราถูกใจอย่างเงี้ยครับ
ก็ไม่น่าเชื่อนะเสือนี่ตอนแรกก็เก็บงานก็นี่เนาะนี่เลยเนาะคุยกัน
ใช่ครับ สองชุดนะครับ
จับพัดจับ สองชุดนี้ก็ได้มาเก็บงานจนจบอีก
<laughs> มา
เออมาจนจบนะ
มาเอาช่างมาสอง สองชุดอย่างเดียวเลยกว่าจะกว่าจะเสร็จได้อย่างเงี้ยครับ
สองชุดอย่างเดียว ไม่งั้นไม่ทัน
ไม่ทัน
<laughs> ไม่งั้นไม่ทัน
<laughs> โอ้ขนาดนี้ก็เต็มที่แล้วครับนี่
เดินเดินดูทางนี้หน่อยได้ไหมครับคุณเสือ
ช่าง โอ้โอเคครับผม
นี่ไงครับเส้นขาวของเราตัดเองกับมือ
ก็ ตัดเองคือแบบตรงแล้ว
นะ
ก็คือมองมันจะมองง่ายนะครับ
มีหลุมมีบ่อไหมครับสนามเรา
ใช่เอาไม่ไม่ไม่ครับไม่ครับ เดี๋ยวให้ให้ท่านผู้ชมมาดูดีกว่า
เดินเดินไป ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะหาว่าเราโฆษณาสนามเกินไปแล้วต้องมาดูเองเลย
อ่า
มาชมเองมาเตะเอง
ฮะ อ่า
เราอยากได้โปรโมชั่นแบบไหนเกี่ยวกับสนามเรามาคุยกันได้ เราจัดให้ได้ทุกโปรโมชั่นนะครับ
คือคือสนามเราไม่มี
ครับ
fix เลยใช่ไหมคุยคุยได้หมดเลย
ไม่มี fix ครับคืออยากได้แบบไหนโทรมาคุยเลย หรือทักเฟซมาหรือทักทางเพจมาก็ได้ครับ
เราเราเรามีเบอร์โทรที่จะติดต่ออย่างคุณเสือ
อ่าเบอร์โทรติดต่อนะครับก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด ห้า หก เก้า ห้า สี่ เก้า เก้า เจ็ด นะครับ เบอร์เบอร์เบอร์โทรผมเองนะครับ ชื่อเสือนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลย
ใช่ไหม
ครับ อยากได้โปรโมชั่นแบบไหน
แล้วดูแลเองไหมครับเนี่ย
ดูแลเองครับที่นี่ครับ ดูแลเองหมดทุกอย่างนะครับ
ไม่ต้องจ้างพริตตี้มาดูแล
อ่าไอ้ไอ้ไอ้นั่นไอ้นั่นก็มีตามมาทีหลังเอาไว้ก่อนนะครับ
<laughs> เอาเอาเอาไว้ก่อน
ตอนนั้นเอาไว้ก่อนนะครับ
ไว้ก่อนนะ แสดงว่าแสดงว่ามีอะไรอะไรยังไงอยู่
ช่วงนี้ ใช่ครับนี่ก็มี
นะครับ อาจจะอย่างนี้อย่างนี้ผมจะมาเตะบอลผม request ได้อย่างเงี้ย
เอาได้ครับ ก็คืออยากได้แบบไหน
ฮะ
เอออยากเตะแบบเศร้า
ฮะ
อยากได้ชั่วโมง
ครับ
หรืออะไรโทรมาคุยกับผมได้
แล้วตะข่ายโก
เราไม่มีนะครับ นี่ครับโก
เหลืองไอ้อะไรเนาะอะไรเหลืองขาวไอ้โอ้ดูเหลือง
<laughs> ขาวแดงเลยครับ
ขาวแดง ข้างในเหลืองเนี่ย
ถ้าเอารมณ์มาจอดนี่มีตำรวจมาจับนะครับ ตัวนี้
ครับผมแล้วสมมติคนเข้ามาได้จอดรถตรงไหนได้ครับสำหรับสนามเราเนี่ยกว้างมากเลยตรงไหนเป็นพื้นที่ที่จอดจอดได้ครับ
<laughs> ไม่ได้นะ ก็ได้กว้างมาก อ่าพื้นที่จอดรถเราก็จะเป็นด้านล่างก่อนนะครับ ก็คือเป็นพื้นที่ไว้ที่เราถม
ครับ
ไว้สำหรับสนามที่สองของเรานะครับ หรือจะเป็นด้านบนก็ได้นะครับ แต่มีพื้นที่ว่างแต่ถ้าจะให้สะดวกก็คือด้านล่างนะครับ ก็คือเต็มที่เลย
ครับ
เกี่ยวกับลานจอดรถ ถ้าด้านบนก็อยากให้เป็นมอไซค์มากกว่าอย่างเงี้ยครับ ที่มาแข่งกัน แต่มันก็จอดได้ เต็มพื้นที่เลยครับ ก็ได้หมดเลยครับ
ชั้นสองเราพร้อมใช้ยังครับเนี่ยคลับเฮาส์เรา
เจ้ารอบสนาม อ่าชั้นสองพร้อมใช้แล้วครับ วันนี้ก็น่าจะเสร็จทันพอดี
โอ้ชั้นสองนั่งได้ด้วยเหรอ
น่าจะเป็นน่าจะขึ้นได้แล้วครับชั้นสอง
พรุ่งนี้ใช่ไหม
ขึ้นได้ครับพรุ่งนี้ขึ้นได้แน่นอนครับชั้นสอง
โอเคครับวันที่เจ็ดนะครับนี่คือวันที่เจ็ดเมษายนนะครับ
ครับ ก็จะได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่ง
เออผมขึ้นไปแล้ว
ของใช่ครับ ก็คือลม
แต่ว่าผมผมผมยังไม่ขึ้นไปสุดนะวันยังตอนขึ้นไปยังไม่เสร็จอ่ะ
อ่า ครับ ก็คือต้องขึ้นไปดูสัมผัสแล้วคือเอาก็คือจะมองเราจะมองจากอำเภอวังสามหมอนี่ถึงอำเภอบ้านเกิดผมเลยก็คือกุมภาวาปีเลย
ครับ
นี่ก็คือมองได้ไกลมากวิวสวยแล้วก็บรรยากาศดี
อ่าฮะ
เราสนามเราเราไม่ได้ fix แค่ว่าเป็นสนามนะครับ คือเราจะให้ทุกคนมาผ่อนคลายกัน
ครับ
ไม่จำเป็นต้องว่า เอ้ย มาเตะบอลถ้าไปเตะบอลต้อง
ครับ
อ่าต้องมาสนามนี้ก็คือเราจะมาเล่นผ่อนคลายเออมาเล่นมาอะไรมาหาแอดมินมาคุยกันได้
ครับผม
อยากได้อะไรแบบไหน เดี๋ยวจัดให้ได้หมดครับวันนี้
เท่าที่ที่ดูแล้วก็สนุกแล้วนะสนามนี้นะ
ครับ ก็พร้อม
แต่สนามนี่ตอนนี้นี่ผมรู้สึกว่านุ่มมากนะแต่ว่าเม็ดยางเนี่ยผมจะเติมให้ไปก่อนเพราะว่าพรุ่งนี้จะมาเล่นเยอะมากใช่ไหมฮะ
ครับ โอ้เล่นเยอะครับยี่สิบทีมครับน่าจะเสร็จตอนค่ำเลย
อ่าอ่าพรุ่งนี้เรามีรถบดมายี่สิบกว่าทีม
ใช่ครับรถบดรถบดเตรียมลงตัวเลยครับพวกนี้นะครับ
มาบดสนามเรา <laughs> ฮะ
ครับ ก็ มีหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็คือโกนี่ พิเศษเลยครับยิงกันกระจุยกระจายแน่นอนลักษณะนี้ครับของนี่เป็น
ครับ อ่า นี่ครับประตูใหญ่มากเลย
ของประตูเราครับนี่ครับ ประตูโกเรา
คุณเสือพาไปชมตรงนู้นหน่อยได้ไหมครับทางด้านนู้นนะด้านหัวสนามได้ข่าวว่าตรงนั้นจะมีโต๊ะให้นั่งไหมครับคุณเสือ
ก็คือ ได้ครับเดิน ครับผม มีตอนนี้เราก็มีแผนจะเทปูน
ครับ
แล้วก็ทำเป็นอ่าหลังคาขึ้นมา
ครับผม
คือเราจะไม่ใช้เต็นท์ไม่ใช้อะไร
อืม
เพราะว่าขี้เกียจเก็บ <laughs> เอาง่ายๆเลยก็คือขี้เกียจเก็บ
ครับ
ก็คือเราจะทำเป็นตายตัวแต่ก็คือโครงการต่อๆไปของเรา
อืม
มันจะมีมันจะมีไปเรื่อยๆ
ครับ
ไม่ไม่เราจะไม่หยุดเท่านี้เกี่ยวกับการพัฒนาสนามเรา
ครับผม
ก็พัฒนาในเรื่องต่างๆ ก็คือ ตรงบริเวณนี้เราก็จะทำเป็นไออาคารขึ้นมา ก็ไม่เชิงว่าอาคารแต่จะเป็นที่นั่ง
ครับ ครับ
ให้นักกีฬาได้เตะ ตรงนี้อาจก็จะทำด้วย อาจเผลอๆอาจเราอาจต้องทำรอบสนามไว้
อ๋อครับตรงนี้บรรยากาศดีมากนะขออนุญาตแพนให้ท่านผู้ชมดู
ใช่ครับบรรยากาศ ดี
พระอาทิตย์ตกดินนะครับผม
ครับ
เนี่ยแล้วผมว่าตอนแรกผมว่ามันจะร้อนหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าแต่แบบ เท่าที่อยู่มาที่ทำงานมาเลยนะ โอเคกลางวันมันร้อนทุกที่แหละนะหน้าร้อน
ครับ ร้อนครับยังไงก็ร้อนครับ
แต่ว่าพอ พออยู่ๆไปอ่ะมันมันลมมันดีมากเลยนะ
ครับพอพอหมดแสง
คือ แดดมันแรงแต่พอมีลมเนี่ยมันก็
ช่วยได้อย่างนี้ครับครับเผาอ่าผ่อนลงทำให้เราไม่ร้อนมากขึ้นนะครับ
มันช่วยได้เยอะมากๆนี่เอาดูบรรยากาศให้ดูด้านหลัง
ครับผม
โอ้โหแล้วเตะบอลนี่ครับเตะบอลอยู่ตรงนี้พระอาทิตย์อยู่ด้านหลัง
อืม
โอ้โห
หันข้างใส่ผ้าที่เลยครับตัวนี้
อ่าครับนี่ครับก็ ผมพยายามถ่ายให้เห็นคลับเฮาส์ด้วยนะทุกคนเพราะว่ามีคนถามมาเยอะมากเลยนะคุณเสือคลับเฮาส์เนี่ย
อ๋อ ก็ รองรับได้เยอะครับเผลอๆคิดว่าต้องทำโต๊ะเพิ่มแล้วแหละเกี่ยวกับคลับเฮาส์เราแค่ว่าสิบชุดน่าจะไม่พอแล้วครับ
วันนี้มาสิบชุดนะครับ
ก็จะ จะมาใช่ครับมายกมาสิบชุดใช่ครับยังไม่ทันยกลงเลย
ยกมาวันนี้ยังไม่ทันยกลงเลยนะ
ก็คือหนัก <laughs> ครับ
ให้ดูว่าเขายกลงไงนี่ จะหาว่าเราสร้างภาพนะครับ นี่ครับจ๋าๆเลยนะกำลังยกกันอยู่นั่นนะครับ
เอามานานแล้วแต่
เสื้อเสื้อเสื้อสีม่วงนี่ก็คือคุณพ่อกันนะครับของคุณ
<chuckles>
นี่บรรยากาศการ
มี
<laughs> รอบของคุณเสือ ก็ลุยเองเลยนะคุณเสือสนามนี้เนาะ
ลุยเองครับ
ทั้งคุณเสือทั้งครอบครัวก็
มี ครับ
ร่วมสร้างมาด้วยกันเลยนะครับ
ทำเองเลยครับคลับเฮาส์
ฮะ
อะไรช่างจำเป็นก็มีก็มาครับช่วงนี้โอ้ทำได้ทุกอย่างครับช่วงนี้
ฮะ
กว่า
อะไรที่ไปดูที่ไหนมาแล้วดี
ครับ
ที่นี่มีหมด
ก็ ก็มีหมดครับก็คือเก็บเอาเก็บเอาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยจากสนามอื่นก็ผมผมขอเอ่ยชื่อเลยนะครับก็จะเป็นก็ต้องขอบคุณทางพี่เล็ก
ฮะ ฮะ
เจ้าของสนามอ่าหนองหานอารีนาเลยนะครับแล้วก็มีพี่เกมเสียเกมเจ้าของสนาม
ครับ
จี เค อารีนาครับ
อ่าครับ
ก็คือพี่ให้ความรู้ผมได้มาก
อืม
ก็คือแต่ละคนนี่ก็คือเต็มที่ก็คือใช่เป็นกันเองครับคุยกันง่ายแต่ละคนนี่ก็คือแบบดีมากเลยครับก็ต้องขอขอบคุณพี่ทั้งสองคนด้วยนะครับที่ให้ความช่วยเหลือผมมาตลอดนะครับให้คำปรึกษาได้ตลอด
ใจกันด้วยเนาะเสือ <laughs> ครับ พรุ่งนี้มาไหมครับเนี่ย
นะครับ ก็
ที่เอ่ยนามมาเนี่ย
อ่าพี่เล็ก ชวนมาแล้วครับแต่พี่เกมแต่ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจ
<laughs> ก็คือชวนแล้วก็คือชวนนัดแต่ก็คือนัดเจอกันอยู่เรื่อยๆครับ ก็ว่าจะไปไปมามา
ครับ
หากันหาแบบ ความรู้ปรึกษาหารือกันเรื่อยๆ ก็คือ
คือเรียกว่าสนามของคุณเสือก็ตั้งใจทำเนาะผมเองก็เลยผมเองก็เห็นคุณเสือตั้งใจผมก็ต้องลุยด้วยนะ
ครับ โอ้ โอ้โหต้อง
ดูเส้นขาวไม่รู้จะคุย
ครับ
<laughs> ดู
ไม่ให้มีเอียงเลยครับ
ตรงบิ้ว
ตรงนี้
นี่ก็เป็นสนาม ที่คุณเสือตั้งใจสร้างขึ้นมา
ใช่ครับ
คิดคิดนานไหมครับ
ก็ ถ้าเราเจออะไรดีๆก็คือไม่นานเลยครับก็คือมอง ก็หนึ่งก็เหมือนที่พี่เล็กเคยพูดว่าหนึ่งเรามีที่ของตัวเองไหม
อืม
สองการ maintenance
ครับ
การบริการหลังการขาย
อืม
อะไรประมาณนี้ก็คือสามเราคือเราติดตามมานานแล้ว
ครับ
ติดตามเกี่ยวกับทำการทำสนามหญ้าเทียม
อืม
ก็คือเราเราดูแล้วเราชอบ ก็คือคุยกันตั้งแต่รอบแรกก็บอกเลยว่าคือตรงไปตรงมาดี
ฮะ
ก็คือจบเลย
แล้ววันนี้วันนี้วันนี้เหมือนที่คุยไว้ไหมครับเนี่ยจำได้ป่ะ
ก็เหมือนเหมือนที่คุยเลยครับจำได้ทุกคำพูดก็คือ
<laughs> โอ้โห
ก็คือ
จะจะรักผมจะรักไก่จะแอบถามไม่เฉยเลย
อ๋อ <laughs>
<laughs>
ไม่แน่นอนครับเพราะว่า
ครบไปแล้วให้มา
ปล่อยเลย <laughs> ครับ
ดูประตูทางเข้าที่นี่เราก็พัฒนาไปเยอะนะวันนี้ช่างจบเราจัดให้เลยนะ
ครับ
ไปแอบเชื่อมที่ไหนมาก็ไม่รู้นะ ไม่เหมือนที่อื่นนะครับเนี่ย
<laughs>
สนามอื่นจะน้อยใจนะครับเพราะว่าเราคือเราเราก็ทำอะไรที่มันดีก็ทำไปเรื่อยๆนะ
ครับก็ต้องพัฒนาปรับปรุงขึ้นไปเรื่อยครับ
เออเราพัฒนา
ก็คือ โดยรวมก็คือไม่ไม่จะไม่ใช้คำว่าโอเค
ฮะ
ต้องใช้คำว่าเป็นดีเยี่ยม
<laughs> ครับ
เพราะว่าเราก็เต็มที่ด้วยกันนี้ครับ
จริงๆของเราไม่เน้นอะไรมากเลยคุณเสือทำสนามให้เรียบทำระบบระบายน้ำให้ดี
ครับ ใช่ครับ ระบบ
ทำพื้นให้นุ่ม
ก็คือครับก็คือระบบระบายน้ำนี่ก็คือมั่นใจได้เลยเพราะว่าเราผ่าน
อืม อยู่อยู่เออ
ผ่านฝนมาแล้วก็คือใช่ครับ
ผ่านหนาวด้วยนะคุณเสือผ่านหนาวด้วยนะจำได้ไหม
อ่าเป็นสนามสามฤดูไปเลยครับที่นี่ครับก็คือ
เออ
มาครบเลยก็คือร้อนฝนหนาว
ตอนแรกฝนร้อนอยู่ เออมันหนาวได้ไงเดือนเมษางงเลยนะ
ก็คือมาเต็มได้เลยครับ <chuckles> <laughs> ก็คือเต็มที่เลยครับทุกอย่าง โอ้ย ผม
แล้วแล้วไม่พอนะฝนลงมาไม่ใช่แบบลงมาปล่อยๆนะโอ้โห
ใช่ ไม่ ก็คือ ก็คือน้ำไหลเลยครับใช่ครับดี
ผมทำคลิปไว้ด้วยนะคุณเสือเห็นคลิปไหม
ดูครับ ก็คือโอ้
<laughs>
ผมยังตกใจเลยวันนั้น <laughs> ตกใจเลยครับ
คุณเสือตกใจไหม บอกตรงผมทำสนามเองเฮ้ยสนามดีขนาดนี้เลยวะ <laughs> ผมก็ตกใจเหมือนกัน
ครับ เขาตกใจเลยก็คือ โอ้ เรื่องระบบระบายน้ำก็คือไม่ต้องห่วงครับก็คือเตะได้เลยครับ
เออ ฮะ
ขอแค่นักเตะก็คือ
อืม
จะอยู่ที่ใจแล้วนะครับ ถ้าฝนตกถ้าอยากเตะ
ฮะ เตะเลย
เตะเลยครับ ไม่ต้องห่วงครับเรื่องระบบระบายน้ำ
ถ้าถ้าถ้าไม่กลัวเปียก
ใช่ ไม่ต้องไม่กลัวเปียกก็ลุยเลยครับ
อ่า
แต่กลับไปเป็นไข้นี่ก็ว่ากันอีกทีหลัง <laughs> อันนี้
นี่ครับแต่ว่ามีตะข่ายบนตอนแรกตอนแรกสนามคุณเสือไม่มีตะข่ายบนนะ
อะไร ครับ ใช่ครับ ก็แรกว่าเราคิดไปคิดมาก็คือตะข่ายบนนี่มันก็มีทั้งดีและไม่ดีก็สำคัญต่างกัน
อ่าครับ ฮะ
ก็คือถ้าเป็นแบบนี้มันก็เปิดโล่งดี
อ่าในดูบรรยากาศเนาะสนามบรรยากาศบน
แต่ ใช่มันได้บรรยากาศได้ทุกอย่างมันไม่เหมือนใช่
แต่กลัวเนาะกลัวจะไปโดนบ้านข้างๆนะคุณเสือกลัวเดือดร้อน
ใช่มันแต่เรานี้เรากลัวโดนบ้านข้างๆอะไรมันหลายๆอย่าง
ครับ
ก็เลยตัดสินใจว่าเราใส่ไปเลยดีกว่า จบ
อืมอันนี้คือวิธีการ
คุยง่ายจบดีครับ
ตอนแรกก็ไม่ได้ตัดสินใจใส่เนาะ
ใช่ ไม่ได้ตัดสินใจเลยก็คือไม่ได้มองเรื่องตะข่ายบนด้วยเลย
ครับ
ก็พอมาคิดๆดูหลายๆอย่างประกอบกัน
อืม
เราก็เลยตัดสินใจตะข่ายเผื่อเตะออกฝั่งนี้ไปโดน
อ่า
รถลูกค้าที่มากระจกแต่ละทีก็ไม่ใช่น้อยอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อโอเค อ๋ออันนี้ก็คือคุณเสือคิดอย่างนี้นะ
ใช่ครับ มัน
ตอนแรกเราก็คิดว่าเอาสวยอย่างเดียวนะคุณเสือ
ใช่ ตอนแรกเราเน้นสวยก็คือโอ้เปิดโล่งงี้เลย ก็พอคิดไปคิดมาโอ้หลายอย่างด้วยกันไม่เอาดีกว่าใช่
ไม่เอาดีกว่าเอาจบเลย
เอาให้จบ
ฮะ
ยังไงก็คือเอาให้จบเลย เพราะว่าสนามที่สองก็จะเอาให้จบเหมือนกัน
อืมครับ
ครับ อย่างนี้ต้อง
คือโหคุณเสือลงทุนเยอะมากเลยนะตอนแรกที่คุยกันไว้เนี่ยนะจากที่คุยกันไว้นี่ตั้งงบไว้ไม่กี่บาทเองนะ
ตั้งงบไว้ก็คือ
งบไว้เอ่อล้านห้าตอนนี้ใช้ไปสิบห้าล้าน
ใช่ครับ <laughs> รวมค่าที่รวมอะไรโอ้หนักหนักบอกได้คำเดียวเลยว่าหนักครับ
เออโอ้โหไม่ ไม่อยากจะบอกนะครับว่าเท่าไหร่ฮะให้เพื่อนๆไปคิดดูเองฮะ
ครับ <chuckles>
ที่นี่ซื้อใหม่นะไม่ใช่
ซื้อเพิ่มครับ ต้องซื้อเพิ่ม
ไม่ใช่ว่าอยู่ๆแกะกล่องมาทำนี่แกะกล่องมาทำเลยนะเนี่ย
ครับ <chuckles> โอ้โห ก็คือ
อันนี้คนงานเรายังทำไม่เสร็จเลยนะครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะใช้งานแล้วนะครับเนี่ยยังเติมไม่ยางกันอยู่เลยครับนี่ครับ
ครับ
เมื่อวานเมื่อวานนี้คุณเสืออยู่ไหมตอนนี้เปิดไฟทดลองสนาม
ไม่ ไม่ได้อยู่ครับ เมื่อวานไม่ได้อยู่เมื่อวานอยู่อุดรครับ
อ๋อ
เมื่อวาน
เดี๋ยววันนี้เราทดสอบกันเนาะเมื่อวานผมเองก็ไม่อยู่นะเมื่อวานผมไปตามคนงานมาช่วยขึ้นตะข่ายกลัวไม่ทัน
ใช่ครับ ไม่ ครับ อืม เมื่อวานไปตามหาลำโพง ก็จะได้ <chuckles>
<laughs> มีลำโพงเลยเหรอพรุ่งนี้
อ่า มีครับก็คือ
นี่พรุ่งนี้ตอนแรกคิดว่าผมจะทดลองเตะกันเล่นๆนะเนี่ย
อ๋อ ครับ ก็คือมีชุดลำโพง เรามีกรรมการมีทุกอย่างแล้วครับ ก็คือพร้อมแล้ว ก็จะเป็นชุดลำโพงก็จะมีแบบทั้งเคลื่อนที่ได้ แล้วก็เอาเป็นติดตั้งไว้กับที่เลยอย่างนี้ครับ
ไปลองดูตรงนี้นิดนึงครับคุณเสือ
ได้ครับผม
ผมพยายามไม่ไม่ที่ที่พยายามให้คุณเสือเดินไม่ใช่อะไรนะ คนดูทางบ้านอยากอาจจะอยากเห็นบรรยากาศ
ให้ ครับ <chuckles> ก็คือได้หลายๆอย่างครับบรรยากาศก็คือฝั่งนี้ถ้าเราขึ้นชั้นสองก็จะเจอทางด้านแบบเป็นประเภทแบบภูเขาอย่างเงี้ยครับ
<laughs> อ่า ทางด้านไหนครับ
ใช่ฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ครับ
จะได้เราไม่ได้ขึ้นชั้นสอง
ใช่ ถ้าขึ้นชั้นสองได้ก็จะมีเจอภูเขา ก็จะ
อ๋อทางด้านนี้เป็นภูเขาอ่ะทางด้านนี้แล้วลมมาทางช่องนี้นะ
ใช่ครับเราขึ้น ใช่ครับ ลมจะพัดมาทางนี้ด้วย
แล้วลมมาเย็นมากๆเลย เนี่ยนี่คือช่องลมเลยนะ
ครับ
หน้าร้อนหน้าหนาวนี่มาตรงนี้หมดเลยนะ
ครับก็คืออากาศช่วงนี้คือพอดีเตะมาก บอกได้คำเดียวก็คือบรรยากาศดี ถึงต่อให้ไม่ได้มาเตะ แต่เรามาเล่นที่สนามมาอะไรก็ได้ หลายๆอย่างครับประกอบกัน นี่
เชื่อไหมเดี๋ยวผมลงคลิปนี้ไปก็มีคนให้รีวิวคลับเฮาส์
เรา <laughs> ได้ครับถ้าจะรีวิวกับเขา
แต่แต่แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเดินทางแต่ชุดผมต้องไปแล้วนะครับ
แต่รอให้เสร็จก่อน ครับผม <laughs> เดี๋ยว
นี่ครับเพื่อนๆวันนี้ที่เรียกคุณเสือมาขออนุญาตก่อนเลยวันนี้เมื่อกี้คุณเสือยัง
ครับผม
ฉาบปูนเองเลยนะ
<laughs>
ไม่รู้นึกสนุกอะไรนะ
ต้องทำแล้วนะครับ <laughs> จังหวะนี้
เนี่ยครับ เราก็อยู่อย่างเงี้ยครับแต่ว่าเราก็เรียกว่านี่ครับไม่ยางเนี่ยจริงๆเราไม่ได้สั่งมาเหลือนะคุณเสือก็สั่งมาให้เต็มที่ของคุณเสือนะแล้วที่เหลือเดี๋ยวผมจะไป
ครับ ครับ <laughs>
maintenance สนามที่เอ่อร้อยเอ็ด
ครับผม
ที่สุรินทร์ที่อะไรพวกนี้นะครับนี่ครับสั่งมานี่คุณเสือว่าก็นับไปยี่สิบกระสอบหมื่น
ครับ ก็คือ
ยี่ห้ากระสอบหมื่นอ่ะ
ตอนแรกนึกว่า นึกว่าภูเขา แต่ตอนนี้ก็ โอ้โห รถพวบพวบลงไปแล้ว โอ้โหเติมแล้วเติมอีกครับ
ก็ เนี่ยครับเราเราจะไม่ค่อยกักครับถึงมันจะยี่ห้ากระสอบหมื่นแต่คุณเสือดิเนี่ยที่เติมเพิ่มเนี่ยอันนี้เกินห้าสิบกระสอบนะที่เขาใส่ใส่ใส่มา
ครับ อืม ครับผม โอ้
ก็
ครับ
ยี่ห้ากระสอบหมื่นก็ลองหารกันดูครับกระสอบละกี่บาทเนี่ยผมบอกใส่ไว้เลยตรงไหนขาดเติมให้ขาด
ครับ <chuckles> ครับ
อืม
คือเต็มที่ โอ้ ชอบ อย่างนี้
ไม่ไม่ไม่รู้ขาดทุนเลย <laughs> นี่คือจริงๆเราทำงานด้วยแต่เราไม่มีการแก้ไขนะงานเสีย
<laughs> ครับ ก็คือเราไม่เน้นแก้ เน้นให้จบทีเดียวไปเลยอย่างนี้ครับ
ใช่ไม่ จบทีเดียวแล้วก็มันเลยมันเลยทำได้ไงคนก็งงให้เราทำราคานี้ได้ยังไง
ใช่ครับ
หินเป็นไงโอ้โหดูสั่งมาจากที่ไหน
<chuckles> ครับ อืม
แต่พอดีเป๊ะเลยนะ
ครับ
อันนี้ของคุณเสือนะ
ก็คือแต่ละอย่างนี้ก็คือเต็มที่ครับ เหมือนระบบชั้นหินอย่างเงี้ย
ฮะ
ก็คืออย่างน้อยๆปรับ ห้า วันอย่างต่ำ
อืม
ก็คือเราเต็มที่
อ่า
ก็คือเช็คทุกความละเอียดเงี้ยครับ ก็คือผมมาดูเองนะ ที่ผมกล้าพูดเนี่ยก็เพราะว่าผมมาเฝ้าเองเลย
เออ
เพราะว่ามาดูด้วยมาดูใช่
<laughs> ทำอะไรกันเนาะ
มาดูว่า คือ
ตอนงงไหมว่าตอนแรกทำไมยังไม่ปูหญ้าสักที
โอ้ทำอะไรกันเนาะ ใช่ครับ ตอนแรกมา โอ้โห นึกว่าจะปูฟับฟับปุ๊บฟับ โอ้ ไม่ใช่แล้วครับ ต้องปรับอย่างเดียว
เออ เอาเอาตรงนะตรงนั้นเราก็ไม่รู้นะว่าแต่เรารู้ว่ามันได้ไม่ได้ในตรงไหนแต่เราไม่รู้ว่า
ปรับแล้วปรับอีก ครับ ใช่ครับ
อ่าเขาเรียกอะไรนะเราต้องเช็คกันเนาะเรามีวิธีการ
ใช่ต้องเช็คครับ recheck เรื่อยๆอย่างงี้ครับ
recheck อย่างที่บอกคุณเสือนะ
ขนาดเดินดูเรื่อยก็
ดูความเรียบ
ครับ
โชว์กัน
ผ่านไปก็ยังต้อง recheck อีก อย่างเงี้ยครับ โอ้
แต่สนามจะดำๆนิดนึงนะคุณเสือเพราะว่าเรารู้ว่าช่วงนี้คนเล่นเยอะไง
ครับผม ครับ
เออแต่แต่ถามว่าดำไหมมันก็ไม่ดำอ่ะนะ
ไม่ดำครับ ถ้าเรามองจากข้างนอก เราต้องมายืนอยู่จุดนี้
แต่แต่ ลองเดินดิโอ้โห
ครับ
ผมยังว้าวอยู่นะ
อืม คือครับครับ
นุ่มนะ
ได้ครับ นุ่มได้เลยครับ ตอนนี้
ระบายน้ำดีนุ่มแล้วแต่เดี๋ยวไฟนะไฟผมยังไม่เห็นเหมือนกันไฟที่นี่ก็ใช้
ไฟ
ยี่สิบหกดวงนะครับเป็นไฟที่เราใช้ปกตินี่แหละ
ครับ อืม
ด้านหลังนะไฟปกติ พวกนี้ก็เป็น แอล อี ดี นะครับประหยัดไฟแต่ที่นี่ไม่ต้องกลัวครับดึงไฟสามเฟสมาแล้ว
ครับ <chuckles>
หม้อมาลงแล้วร้อน
<laughs> อย่างร้อนเลยครับ หม้อนี่แป๊บ
ยังร้อน เกือบไม่ได้
ลงทันใจเลย โอ๊ย ก็ โอ้ นี่ก็ยังเสียดายต้นมะขามยังไม่หายเลยนะ ถ้าไม่ ถ้าติดว่าต้นใบใหญ่นะ โอ้ จะได้ให้นักกีฬาดูอยู่ได้ครับ
ร่มร่มเงาดีนะคุณเสือ
ใช่ครับ ร่มเงาดีมาก แต่มันใบเล็ก คือผมเก็บไม่ไหว
เออ
ถ้ามันร่วงมาทีใครจะมาเก็บให้ผมอะในสนามก็คือ
เออ จบเนาะเพราะว่าสนามเราโอ้แต่แต่แต่คุณแม่ก็ยังยังเอาไว้นะ
ใช่ ครับ
เออรักต้นไม้
ก็ เรา เราก็จะมีอีกโครงการหนึ่ง ก็คือเราจะทำเป็นเหมือน เห ต้นเห็ด ก็คือเอา
อืม จุดถ่ายรูปอะไรเงี้ย
ทำให้มันเป็นวงกลมรอบ ประมาณนั้นครับ ก็จะได้บรรยากาศอีกครั้งหนึ่ง ก็คือมานั่ง โอ้ หลาย ๆ อย่างครับที่นี่ครับ
สนามนี้จริงๆผมยังไม่ได้ถ่ายนี่เนาะคลับเฮาส์ชั้นสองข้างบนแต่ยังไงก็
ก็คือ ใช่ครับ ยังไม่ได้ขึ้น
work เพราะว่าผมถ่ายมาหลายที่แล้ว
ครับ ก็ต้องลองขึ้นไปสัมผัสดู
ครับ
แต่บางคนก็บ่นว่าสูง ก็คือผมชอบแบบนั้น ก็คือสูงมันดีแล้ว
อ่า
ก็คือเรา ให้เราได้เห็นมุมต่าง ๆ เราไม่จำเป็นต้องดูที่ว่าสนามอย่างเดียว
อืม
เราต้องได้ดูวิวดูอะไร ก็คือเราจะได้ทำเป็นเกี่ยวกับ อ่า การถ่ายรูปด้วยอีกอย่างหนึ่ง นี่ครับ
ใครมาเราต้องมีความสุขไม่ใช่มาเล่นกีฬาอย่างเดียวมานั่งเราต้องรู้สึกผ่อนคลาย
ใช่ใช่ครับไม่ ใช่ ใช่ครับ มาแล้วรู้สึกผ่อนคลาย ก็คือมีอะไรก็ปรึกษากับแอดมินได้ อย่างงี้ครับ ถ้ายก เอ่อ ตก ปรึกษาได้ทุกเรื่องนะครับ ยกเว้นเรื่องเงินนะครับ แอดมินนี่ขาดสนมากเลยช่วงนี้ <laughs> ทำสนามไปหมดแล้วครับ
ตอนนี้ทำสนามไปหมดแล้ว
แอดมินก็คือไม่มีแล้วตอนนี้ <laughs>
จริงๆเป็นสนามที่เวลาผมไปไหนนะก็จะมีความสุขเนาะแต่ละแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะที่นี่สบายจริงนะอยู่แบบ
ครับ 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 เราอยู่กันเป็นแบบครอบครัวครับ
บรรยากาศบรรยากาศต้องยอมรับว่าดี
ครับบรรยากาศก็ได้ อย่างงี้ครับ
อยู่เป็นพื้นที่ที่เป็นอีกสนามหนึ่งที่ ทำเหนื่อยแล้วก็อยู่แล้วก็มีความสุข
ครับ
เหนื่อยด้วยมีความสุขด้วย <laughs> แต่แต่อย่างนั้นอย่างที่บอกนะของผมคือมันหยุดไม่ได้ไง
หลาย ๆอย่าง ครับ
ปักหลักปักฐานไม่ได้ไปต่ออย่างเดียว
ก็คือ ครับ เออ ต้องไปต่อแล้ว อย่างงี้ครับ
ไปต่ออย่างเดียว
แบบแป๊บเดียว งี้ครับ โอ้โฮ
แป๊บแป๊บเดียวในห้าเดือนนะ
<laughs> ปาไปเกือบ ห้า เดือนแล้ว
พ่อพ่อรอนานเลยอะ
ครับ โอ้โฮ
พ่อว่าไงวะ
รอ รอแล้วรออีกงี้ครับ
เมื่อไหร่จะมา
<chuckles> ก็หลาย ๆ อย่างครับ แต่เราก็ต้องเข้าใจกันแต่ละอย่าง
ครับก็ก็คุยเราก็
คือ ใช่ แล้ว
แต่ตอนแรกก็แจ้งแล้วนะแต่ไม่คิดว่าจะนานขนาดนี้นานจริงนะยอมรับเลย
ใช่ ครับ ครับก็
ยอมรับเลยว่ามันนานจริง
ครับ คุยกันได้ครับเรื่องนี้เราก็
ๆเออ
มีเหตุมีผลมันก็คุยกันได้
ครับ
อย่างเงี้ย คือ
อืม
เราต้องเข้าใจกันและกันไม่ใช่ว่าจะเอาแต่ใจอย่างเดียว
ครับ
อย่างเงี้ยครับ ก็คือไม่ได้
แต่ทุกอย่างนี่ที่เหลือเราแบบพอถึงเวลาทำงานเราลุยเต็มที่
ตอนนั้นเราต้องคิดด้วย ใช่ เวลาทำงานก็คือ
นะ
อ่า ถ้ามีไฟก็คงอัดตอนกลางคืนต่อครับ เพราะว่าสนามผมเพิ่งได้ไฟถ้าพูดง่าย
เออเนาะ
ๆ ก็คือเพิ่งได้ไฟ
เออรอดไปนะ
เราก็เลยไม่ได้อัดตอนกลางคืนต่อ อย่างเงี้ยครับ คืออย่าง นี่ครับ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณเสือมากเลยนะครับผมวันนี้ขอบคุณที่เรียกใช้บริการของเรานะครับ
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวเรา
ครับ
เรื่องดูเดี๋ยวคงได้มาอีกแล้วนะครับการเป็นสนามของเรานะครับ
ครับ
แต่วันนี้เดี๋ยว
เอา
ก่อนไปก็ให้เพื่อนๆเห็นเนาะ
ครับ
บรรยากาศสนามนี้ว่านี่คนเยอะมากเลยนี่เป็นตลาดนัดนะขอนอกเรื่องก่อนจะจบคลิปไม่ได้จบเลยนะ
ใช่ครับ <laughs> มี
เดี๋ยวดูนะสังเกตว่าเวลาผมสังเกตอย่างนึงตอนทำเนี่ย
มี ครับ
เวลาคนผ่านไปผ่านมานะโอ้โหมันนี่เป็นเพื่อนในตรงนี้เป็นตลาดนัดนะครับ ผมไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะ เนี่ยเป็นตลาดนัดนะครับคุณเสือ
ครับผม
อ่านี่ก็ว่าคือๆแล้วนะเดี๋ยวเจอสนามเรา หนัก
เดี๋ยวได้ครึกครื้นต่อ งี้ครับ <chuckles>
อ่าพรุ่งนี้นะครับ ฮะ
ครับผม
ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเสือนะครับ แล้วก็ <coughs> ขอบคุณที่ใช้บริการ
ครับผม
บริษัท FieldTurf ของเรานะ
ครับผม
แล้วก็ดูแลทีมช่างของเราอย่างดีเลย
ครับ
อำนวยความสะดวกหลายๆอย่างนะ
ครับ
ก็หวังว่าวันนี้สนามที่ได้ จะถูกใจ
ถูกใจนะครับ ก็คือยิ่งกว่าถูกใจถ้าพูดถ้าพูดได้
<laughs> โอ้ครับดีใจมากเลยครับที่ลูกค้ารู้สึกอย่างนี้
ครับ ครับผมก็คือ happy เอาง่ายๆก็คือเรา
ฮะ
happy
ครับ
สำหรับสนามมากเลยครับ
อ่า ก็
อ่า
วันนี้นะครับ ผมกับคุณเสือนะครับ ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนใคร
ครับผม
ใครมีความสงสัยอะไรเกี่ยวกับสนามนี้ก็ถามมาได้เนาะ
ครับ
คุณเสือให้เบอร์แล้วนะครับใครเปิดมาดูถึงตอนนี้ลืมก็กดไปดูอีกทีนึงได้ไหมครับคุณเสือ
ครับผม <chuckles> ได้ได้ครับก็คือถ้าอยากได้อะไรก็คือติดต่อที่เบอร์ผมได้เลยนะครับ ก็คือเบอร์ ศูนย์ แปด ห้า หก เก้า ห้า สี่ เก้า เก้า เจ็ด นะครับ ก็คือสอบถามได้ทุกเรื่องนะครับ
จองสนามติดต่อโปรโมชั่นใครอยากจองยาวๆเลยขอราคาพิเศษเลย <laughs> จองแบบเป็นรายเดือนรายปี
ครับจะ ใช่ครับ ครับ ได้ครับได้ไม่มีปัญหาครับ ได้ครับก็คือสบายเลยจองทุกวันนี้ยิ่งดีนะครับ <chuckles> อ่า
<laughs> โอเคครับคุณเสือก็
ครับผม
ฝากแนะนำบริษัทของเรานิดนึงได้ไหมครับคุณเสือ
ครับก็คือ
ใครกำลังจะทำสนามบอลอยู่
ก็คือใครที่กำลังจะทำสนามบอลนะครับ ก็คือ ลองเข้ามาคุยได้นะครับ ก็คือเต็มที่กับทุกงานนะครับ ไม่ใช่แค่สนามของผมนะครับ ก็คือเราก็คือเต็มที่ได้ทุกที่นะครับ ก็คือแค่เข้ามาคุย จะได้รู้รายละเอียดครับ ก็เหมือนผมตอนแรกที่ไม่กล้าคุย
อืม
ก็เลยลองมาคุยดูก็เลยก็โอเคนะครับ บอกได้คำเดียวเลยว่าโอเค
นะ
ก็คือ ได้ทุกเรื่องนะครับ คุยได้อย่างเงี้ยครับ
ปรึกษาได้นะครับคือ
ปรึกษาได้นะครับคุย
ทีมเราก็เข้าใจว่าลูกค้ามีความต้องการแต่แบบบางทีไม่รู้จะจับต้นชนปลายยังไงจะเริ่มต้นตรงไหน
ครับ ใช่ครับ จะเริ่มต้นตรงไหนดี เราต้องคุยหาต้นชนปลายให้ได้ก่อนแล้วเราก็ก็จะเป็นก็จะโอเคด้วยกันอย่างนี้ครับ happy ด้วยกันครับผม
อืม ฮะ อืมอ่าครับผมขอบคุณคุณเสืออีกทีนึงนะครับวันนี้
ครับผม
ทั้งผมสองคนก็ต้องลาไปก่อนแล้วพบกัน พบกับคลิปผมในคลิปหน้านะครับใคร ติดต่อสนามก็เบอร์คุณเสือได้เลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วพบกันในคลิปหน้าครับสำหรับบริษัท
ครับ
FieldTurf ของเราฮะ นี่ครับให้ชมบรรยากาศสวยๆพระอาทิตย์ตกดินที่สนามวังสามหมอครับน่าจะเป็นพระอาทิตย์ตกดินวันสุดท้ายของผมที่นี่นะ <laughs> อ่านะครับเราพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับ